สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกค่ะ ดูพริกป้าบัวเก็บเม็ดแดงไปแล้วเนาะเมื่อวานนี้เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ครึ้มครึ้มค่ะ ดูต้นมะกรูดป้า ดู เห็นไหมป้าบัวก็ตั้งแต่ ซื้อมาปลูกก็เก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ อันนี้อีกกระถางนึง อันนั้นต้นใหญ่ค่ะ อันนั้นต้นละหกสิบบาท อันนี้สามสิบห้าบาท ดูเขาแตกยอดแตกใบมาให้เราได้เก็บกิน มะกรูดใบมะกรูดนี่ป้าบัวสังเกตว่าใบเขาไม่ร่วง เขาเอา ไว้ให้เราเก็บกินเนาะเก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ เนาะ ค่ะฝนตกยิ้มยิ้มย้อยๆก็อย่าลืมรดน้ำผักที่ปลูกในกระถางเด้อค่ะ เพราะว่ามันมันไม่เปียกมันแห้งมันเหี่ยว วันนี้ป้าบัวก็พามานี่ ถอนหญ้าให้ขิงค่ะขิงน้อยหอมหอมป้าบัวเอาไปใส่ซุปหน่อไม้ซุปมะเขือ แล้ว ป้าบัวปลูกเนาะปลูกลงไม่ลึก ป้าเห็นคลิปที่เขาปลูกกันโอ้ยเขาปลูกลึกเขา ปลูกลึกเป็น ศอกๆเรานี่ปลูกลึกว่ากลัวเน่า แต่มันก็ไม่ได้เน่าเนาะ นี่ป้าบัวก็เอาเลยเอา ขี้เก็บขี้ไก่ ดินผสมมากลบแล้วก็ถอนหญ้าค่ะนี่ ขิงน้อยปลูกไว้ค่ะ อืมนี่ ป้าเอาดิน กลบก่อนแล้วแล้วก็จะถอนหญ้า เนี่ยค่ะขึ้นประมาณนี้ ป้าปลูกลอยๆค่ะอุ้ยที่จริงเขาปลูกลึกเนาะมันไม่ได้เน่าเลย เนี่ยค่ะ ถอนหญ้า ถอนหญ้าออกค่ะ นี่ป้าเอามา ดินมากลบเมื่อกี้นี้เนี่ยค่ะมันไม่ใช่ดินหรอกค่ะเป็นใบสำฉาผสม ขี้เก็บขี้ไก่นี่ เนี่ยค่ะกบไว้อุ้ยหอมหอม โดนใบของเขานี่หอมมากเลย ปลูกไว้ค่ะถ้าเราชอบกิน นี่เอา ถอนหญ้าด้วย ค่ะ ไปส่งหลานมาแล้ว ส่งหลานน้อย นี่ค่ะ ป้าเอา นี่ เป็นดิน ผสมใบไม้ กับ ขี้เก็บขี้ไก่ เนี่ยค่ะ ทำให้เขาพุมากเลยนะคะเนี่ยคือดินพุ ดินพุร่วนซุย จะทำให้เขาแตกหนอแตกแขนงได้ดี เนี่ยค่ะ ถ้าเราชอบเราต้องปลูกค่ะ ไปขอบ้านคนอื่นไม่ดีนะคะ <laughs> เดี๋ยวนี้จะกินอะไรก็บ้านใครบ้านมันแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนไม่เหมือนสมัยก่อนโบราณโบราณเรานี่ขอขอกันกิน อันนี้เป็น ลิ้นมังกรแคะ นี่ ป้าบัวเอามาฝากไว้นี่ก่อน <laughs> เรา เราอยากจะโชว์มีกระถางสวยๆแล้วก็ไปปลูกโชว์ค่ะ นี่ มาปลูกไว้นี่ ฝากไว้นี่ก่อนนะคะ นี่ ป้าบัวขยายด้วย ใบของเขาเนี่ยเยอะ จนจนปลูกไม่หวัดไม่ไหว ทีแรกอยากได้เนาะ อยากได้ไปซื้อมา หนึ่งต้นหนึ่งร้อยบาท ทีนี้ป้าบัวก็ขยายป้าบัวชอบขยายถ้าชอบอันไหนนี่ป้าบัวก็จะขยายอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็เอาใบของเขาเนี่ยค่ะจิ้ม จิ้มลงไปแล้วก็แตกหน่อขึ้นมา เยอะเยอะ นี่ เยอะจนไม่รู้จะไปวางตรงไหน ไม่มีดินปลูกไม่มีกระถางปลูกนี่ ก็เลยมาฝากไว้ตรงนี้ก่อนนี่ อันนี้รวยล้นฟ้าอันนี้รางเงินนี่อยู่ด้วยกันนี่นะคะ อันนี้ขิงค่ะ นี่ ถอนหญ้าก่อน อืม อืม นี่ ถ้าเราชอบกินอันไหนเราก็ต้องหามาปลูกเว้ยนี่ นี่ยังไม่ขึ้น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนคุยคุยคุย เนี่ยค่ะ นี่กบลงไป นะคะ อุ้ยดินดีจัง เป็น แก่เป็น ใบไม้ผสมอย่างนี้ดีจังเลยนี่ ทำให้พุ นี่นิดหน่อยเขาก็ขึ้นนะคะเนี่ย แต่เราต้องรู้จักปลูกค่ะถ้าไม่ปลูกเขาก็แบบเน่าแล้วก็หมดสูญพันธุ์ไปค่ะ เราต้องรู้จักปลูก ต้องรู้จักปลูกรู้จักขยาย เราถึงจะมีกิน มีกินมีเก็บ ทีแรกบ้านป้าบัวนี่ไม่มีหรอก ป้าบัวไปขอมาจากเพื่อนบ้าน ทีนี้ป้าบัว ได้มาแล้วป้าบัวก็ขยาย ขยายค่ะ นี่ ความชอบของเราเนาะ ถ้าเราชอบเราได้มาแล้วต้องขยายไม่ใช่ไม่ใช่เอามาจากเพื่อนบ้านแล้วมากินจนสูญพันธุ์อย่างนี้ไม่ได้ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย อันนี้ เรียบร้อยค่ะ เสริมดินถอนหญ้าให้แล้ว อันนี้ป้าบัวก็เก็บไปใส่ ซุปมะเขือซุปหน่อไม้นี่ หอมหอมนี่ หอมมากนี่โดนอย่างนี้ก็หอม เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ สวนครัวน้อยๆหลังบ้าน ช่วงนี้ก็จะมีแต่ผักแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ พามาดูอันนี้ ลิ้นมังกรแคะ ปลูกใส่ตอไว้ อันนี้ป้าบัวก็ชอบมาก อันนี้เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะเนี่ย ปลูกแล้วก็ตั้งไว้ในห้องหรือห้องรับแขก ดูดดูดูดอากาศอะไรนะ ฟอกอากาศ แล้วก็สวยด้วยนะคะ ปลูกไว้ ตอนอยากได้ก็อยากได้ เวลาได้มาแล้วทิ้งทิ้งคว้างๆไม่ได้ไม่ได้ เราต้องดูแล อันนี้นาคราชด่าง เนี่ยค่ะ นาคราชด่าง อันนี้ก็ตั้งดีๆ อันนี้คือ ข้าวตอง บางคนก็ชอบกินค่ะ บางคนก็ไม่ชอบเขาว่ามันเหม็นคาว แต่ป้าบัวชอบ กินกับส้มตำกับขนมจีนนี่จะอร่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยได้ลงมาจัดการสวน ถ้าเราดูแลถอนหญ้าดูแลหอยเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะ ไม่สูญพันธุ์ค่ะ เราต้องมันดูแล ดูอันนี้ เดี๋ยวป้าบัวจะมาทำสาวให้เขาสักหน่อย เขาแก่แล้วค่ะ งามงามแล้ว แก่แล้ว ดูดูดูอันนี้ ดูอันนี้ ดูอันนี้ นี่ตัวร้ายเลยนะคะ อันนี้มันคัน เป็นขนมันคัน นี่ค่ะ ข้าวตอง ข้าวตองของป้าบัว อันนี้ก็ถ้าว่างามเกินไปแล้วก็แก่แล้วนี่ก็ทำสาวได้ค่ะ ตัดเลย ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ ตัดแตกใหม่นี่ค่ะยอดอ่อนกินอร่อย นี่ค่ะ ว้า เดี๋ยวไปเอากรรไกรมาตัดนี่ทำสาว เฮ้ยมะเขือ อืม อืม ไปเลยค่ะ มาก็ ไปต่อไปต่อ ป๊าดอันนี้ดูดูดู พี่น้องดู ว้าว คือคันเป็นตะคันแท้เห็นแบบนี้ก็คันละ จัดการก่อน ไม่ค่อยอยากให้หลานลงมาด้วยในสวนเพราะว่า กลัวบุ้งกลัวอะไรนี่แหละคันเด็กนะเนาะ อุ้ยมดแดงไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ มะเขือ อืม อืม ดูมะเขือ นี่ก็พอกินแล้วนะคะเนี่ยป้าบัวก็พอกินละ แต่ลูกใหญ่กว่านี้สักหน่อย นี่ ยังไม่แก่นะคะเนี่ยไม่แก่ อ่านี่นี่นี่ ไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยได้มา ดูแลมาแต่เก็บผักไปกินแป๊บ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  นะคะมะละกอ มาดูผักอันนี้ ผัก <laughs> ผักกัดสร้อยป้าบัวนี่ ต้องเก็บไปกินซะจ้ะนี่เก็บไปกินให้เรียบร้อยไปนี่ดูขิงเขาขึ้นเองของเขาพริก นะคะดู ผักกระถิน ผักกระถิน เลี้ยงไว้ก่อน มีอะไรกินก็ค่อยเก็บไปกิน กินกับหอยนางรมกินกับน้ำพริกปลาทูนู่นนู่นเห็นไหม เอ้ยไม่ต้องได้ไปเก็บข้างถนนข้างทาง นี่ดูดินี่ ผักกระถิน นู่นยอดอวบอวบ อันนี้ ใบมะกรูด เนี่ยค่ะ ตามอย่างเงี้ยเราต้องมาถอนหญ้าแล้วก็ดูหอย ดูความเรียบร้อย ดูอันนี้ <laughs> อะไรนะเนี่ยขมิ้นชัน ขมิ้นชัน ป้าบัวจะไปปลูกบ้านสวนก็ไม่ได้เอาไปถ้าให้คนเอาไปปลูกเขาก็คงไม่ปลูกให้ป้าบัวก็โยนไว้โยนไว้ข้างข้างกำแพงนี่แล้วก็เอาขี้หญ้าเอาอะไรมากลบกลบให้เขาขึ้นอยู่นี่เนาะความเสียดายของนี่ดูขิงป้าบัว เอามาโรยโรยไว้นี่ ดูเดี๋ยวให้มีหน่อมีอะไรแล้วก็เอาไปปลูกปลูกไว้ สงสารเขาเนาะ สงสารเขาเดี๋ยวให้เขาขึ้นหน่อ ถ้าให้ลูกหรือให้พ่อบ้านเอาไปปลูกบ้านสวนนี่เขาไม่ปลูกให้เราแน่ <laughs> ป้าบัวก็ไม่มีโอกาสได้ไปปลูกก็เลย ทำแบบนี้แหละ นี่ อันนี้มุม สมุนไพรป่า ก็ต้องเข้ามาดูแล ดูแลเขานะคะ มีหอยมีอะไร นะคะ คุณยายอยู่บ้านก็จะเป็นลักษณะนี้แหละ ดูรอบนอกแล้วก็ดูในบ้าน นะคะ ดูแล้วดูอีกเนาะ เราปลูกไว้ชื่นชมนะคะ ไม่กิน ค่ะป้าบัวก็พา ถอนหญ้าให้ขิงเนาะแล้วก็เสริมดินให้ขิงค่ะ แล้วก็ชมเนี่ยค่ะ พืชผักสวนครัวป้าบัว ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคน ไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ